พี่ก็คงไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะว่าตองไม่เคยพูดไม่เคยว่าอะไรไงแต่ว่าตอนเนี้ยกลับจะมาให้เราใส่ซองตั้ง5,000ตองว่าแค่ตองใส่ให้1,000เนี่ยมันก็มากพอแล้วนะคะแม่ ตองว่าต้องทำดีที่สุดแล้วค่ะ
น็อต แกช่วยจัดการเมียแกได้ไหมเนี่ยตอนนี้มันพูดจาไม่ให้เกียรติแม่เลยนะ
แม่ครับ แม่เลิกยุ่งเรื่องนี้ก่อนได้ไหมครับ ส่วนตองเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการทีหลังเองครับ แม่ครับ พี่ชายของผมเนี่ยเขาใส่ซองให้5,000เพราะว่าน้องสาวของผมเคยใส่ซองให้เขา5,000เหมือนกันก็ถือว่าเป็นการตอบแทนก็ถูกแล้วนี่ครับ แต่พอวันเกิดลูกของผมเนี่ยน้องสาวผมเขาใส่ซองแค่200เราใส่คืนตั้ง1,000ถือว่ามากเกินพอแล้วนะครับเราไม่เห็นต้องไปใส่ซองให้มันดูใหญ่โตอะไรเลย
นี่น็อตก็ตอนนั้นน้องแกมันลำบากมันไม่มีเงินอ่ะแกก็น่าจะเข้าใจน้องบ้างนะ
หรอคะแม่ ถ้าแม่จะพูดแบบนี้ก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วตอนเนี้ยตองลำบากกว่าน้องสาวพี่น็อตอีกนะคะทำไมตองถึงจะใส่ซองให้200บ้างไม่ได้อะคะ
นี่น็อตนั่งซื่อทำไมตอนนี้เมียแกมันกำลังว่าแม่อยู่นะมันเถียงแม่ไม่หยุดเลยและตอนนี้มันกำลังไม่ให้เกียรติแม่เนี่ยในสายตายายตองน่ะตอนนี้แม่ไม่มีค่าเลยใช่ไหมตอง
แม่ครับแม่ใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสองคนจะไปคิดดูอีกทีครับว่าพรุ่งนี้เราจะไปหรือไม่ไป
น็อตทำไมแกโง่แบบนี้ฮะขนาดเมียตัวเองยังคุมไม่อยู่แกลองคิดดูนะถ้าเกิดพรุ่งนี้แกใส่ซองน้อยกว่าพี่ชายของแกนะฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหนพวกแกทำแบบนี้ไม่ละอายใจเลยเหรอฮะและที่ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อพวกแกทั้งนั้นน่ะ
แต่แม่คะเงินเนี้ยตองกับพี่น็อตตั้งใจหามาด้วยความยากลำบากนะคะแล้วพวกเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นน้องสาวพี่น็อตก็ให้เรามาแค่200เองอะทำไมเขาไม่คิดถึงหน้าครอบครัวเราบ้างอะคะแล้วทำไมเราจะต้องสนใจเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับแม่ตองก็พูดถูกนะครับเงินของเราไม่ได้หล่นมาจากฟ้านะครับเราสองคนกว่าจะหาเงินมาได้มันยากลำบากมากเลยนะครับแม่
น็อตแกพูดอะไรของแกนะฮะตกลงแกเป็นลูกใครกันแน่ เป็นลูกมันหรือเป็นลูกฉันถึงได้เข้าข้างมันแบบนี้ ทุกวันแกไม่เชื่อฟังคำพูดแม่แล้วใช่ไหมน็อตฮะ
โถแม่ แม่อย่ามาพูดให้ผมลำบากใจสิครับ จริงๆแล้วเราสองคนจะใส่ซองเท่าไหร่ก็ได้ แต่น้องเองอ่ะก็ไม่ได้ดีกับเราสักเท่าไหร่ถ้าแม่คิดว่าน้องดีกับผมมากอ่ะแม่ก็ไปอยู่บ้านน้องเลยก็ได้ครับออกไปเลยครับแล้วก็ไม่ต้องกลับไปอยู่บ้านหลังนี้อีก
น็อตแกพูดอะไร นี่แกกำลังไล่แม่ออกจากบ้านงั้นเหรอฮะน็อต ทำไมแกอกตัญญูแบบนี้ฮะเรื่องแค่นี้ไล่แม่ได้ยังไง
เรื่องเนี้ยผมเข้าข้างตองครับ น้องอะใส่ซองให้เราแค่200ผมใส่คืนไปตั้ง1,000อ่ะก็ถือว่าให้เกียรติมากพอแล้วนะครับ แม่ครับ ถ้าแม่คิดว่าการที่ผมไปแล้วทำให้แม่ขายหน้าเนี่ย งั้นพรุ่งนี้เราไม่ไปก็ได้ครับแม่ไปคนเดียวเลย
น็อต เรื่องแค่เนี้ยแกกล้าไล่แม่ออกจากบ้านงั้นเหรอฮะทำไมแกทำแบบนี้ฮะ
แม่ครับงั้นแม่ก็ควรจะฟังที่พวกเราพูดก่อนนะครับ ตอง